สวัสดีครับอ่ะวันนี้มาต่อกันนะครับ recap นะครับอ่ะเมื่อกี้เราดูจบกันไปแล้วเนาะเพิ่งดูจบเลย recap โอ้ อี พี นี้ อี พี นี้เป็นเรื่องของฮานะล้วนๆเลยนะครับผมก็คือไปโฟกัสกับเรื่องฮานะแล้วก็ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนาะตั้งแต่ อี พี ที่แล้วจนถึง อี พี นี้แล้วก็ได้รู้ว่าคนที่วางแผนทั้งหมดเนี่ยก็คือฮานะนะครับก็อยู่เบื้องหลังชอบปมของฮานะนะคือฮานะเนี่ยก็คือในเวอร์ชันนี้เขาต้องการจะโฟกัสว่าตัวฮานะเนี่ยเขาเขาจริงๆทุกเวอร์ชันคือแอบชอบทามาอยู่แล้วแต่เวอร์ชันเนี่ยเขาขยี้เรื่องเกี่ยวกับปมของตัวฮานะมากยิ่งขึ้นในเรื่องแบบว่าพยายามจะทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้ไทม์ชอบเขาให้ได้ไม่ว่าจะเป็นปรับลุคตัวเองศึกษาตัวไทม์ตลอดหลายๆปีที่ผ่านมาจนถึงศัลยกรรมใบหน้าเพื่อให้ตัวเองสวยขึ้นนะครับผมซึ่ง มันก็ไปพูดถึงในปมของเรื่องของความว่าคนเราเนี่ยมันแบบเวลาเรารักใครสักคนหนึ่งอะเราทุ่มเทขนาดนี้เลยเหรอเราทุ่มเทกับเขาได้แค่ไหนจริงๆอะรู้สึกว่าความรักอะมันไม่เข้าใครออกใครนะรู้สึกว่าเวลาเรารักใครสักคนหนึ่งอะเราก็ทุ่มเทเขาให้เต็มที่เหมือนกันนะแต่บางทีมันจะมีคำว่าเกินจุดหรือเกินพอดีซึ่งสำหรับฮานะมันคือการที่มันแบบมันเกิน limit ไปแล้วมันเกินจนถึงลืมรักตัวเองอะบางทีคนเรารักคนคนหนึ่งจนลืมรักตัวเองเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้บ่อยนะแต่กับฮานะมันมันเกินกว่านั้นน่ะมันเกินไปถึงขั้นที่ว่าเขาเราเขาเอา ปมของเขาอะไปผูกกับคนคนหนึ่งอะ มันกลายเป็นว่าจากการที่แค่รักคนคนหนึ่งธรรมดามันเป็นทั้งเกลียดคนคนหนึ่งรักคนคนหนึ่งไปในตัวพร้อมๆกันแล้วมันก็เอาคนคนหนึ่งอะเป็นเหมือนกับจุดต้นไฟให้ตัวเองมีแรงในการที่จะกลับไปเหมือนเอาชนะเขาอีกครั้งหนึ่งอะ ลึกๆก็เหมือนรักเขาอีกใจนึงก็อยากจะชนะเขามันเป็นหลายๆอารมณ์ซึ่งตรงเนี้ยมันเหมือนกับเราว่ามันเกิดขึ้นกับใครได้หลายๆคนนะเวลาสมมติว่าเราเลิกกับแฟนเก่าหรือเราเลิกเลิกกับใครสักคนหนึ่งเรารู้สึกว่าเราอยากจะแบบสวยขึ้นดูดีขึ้นอยากจะเอาชนะเขาอยากจะเห็นว่าสักวันหนึ่งแบบแกคิดผิดที่ทิ้งฉันไปอะไรแบบเนี้ยแต่แบบกับฮานะมันคือการที่มันเกิดขึ้นกับเด็กคนหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่เหมือนกับผู้ใหญ่ที่โตแล้วคิดได้แต่มันเป็นเด็กคนหนึ่งที่พอมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะมันเป็นปมฝังใจอ่ะมันเป็นปมที่ติดกับตัวเขาไปเรื่อยๆตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันมันเหมือนกับเป็นปมที่อยู่บนตัวเขาไปเรื่อยๆแล้วมันก็ผูกติดกับแค่คนคนหนึ่งเป็นภาพในหัวก็คือตัวไทม์อยู่ในหัวตลอดเวลามันมันทำให้เขาลืมความเป็นตัวเองไปเลยตลอดสิบปีแห่งการที่จะเรียนรู้ในช่วงวัยรุ่นว่าตัวเขาชอบอะไรเป็นอะไรอ่ะเขาโฟกัสแต่สิ่งนี้อ่ะโฟกัสแต่เรื่องของตัวไทม์อ่ะมันทำให้เขาสูญเสียความเป็นตัวตนไปอ่ะจนตอนนี้มันเหมือนกับมันไม่เหลือความเป็นตัวเขาอีกแล้วมันมีแค่พอยที่เขาอยากจะไปให้ถึงอยากจะชนะไทม์อยากทำนู่นทำนี่มาทำให้เห็นว่าตอนที่พอมันไม่ผิดหวังทุกๆอย่างมันไม่ได้อะไรสักอย่างอ่ะมันกลายว่าเขายอมที่จะเสียแม้แต่ใบหน้าที่ตัวเองทำมาเพื่อแลกกับ สิ่งที่เขาต้องการอะ เออมันเหมือนกับนี่มันคือเกินจุดของคนคนหนึ่งแล้วอะจนชอบฉากที่เขาจะกรีดหน้าแล้วตัวไทม์ก็มาบีบเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าบอกให้คุณต้องรักตัวเองสิไม่ว่าจะไม่ว่าจะพูดยังไงจะโกหกแบบไหนมันก็เป็นแค่คำโกหกไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามมันก็ไม่ทำให้ฉันรักคุณได้หรอกสุดท้ายมันก็คือการที่ต้องคุณต้องกลับไปรักตัวเองอะ อืมบางทีแค่ประโยคประโยคเดียวเนาะบางทีรู้สึกว่ามันก็แสดงออกมาได้ดีมากกับแค่คนที่มันเป็นปมมาตลอดอะบางทีปมปมเนี่ยมันไม่สามารถจะคลายตัวเองได้หรอกถ้ามันหนักแล้วอะมันต้องคลายด้วยเจ้าตัวที่ทำให้เกิดปมนี้ขึ้นมาก็คือไทม์ชอบที่เรื่องมันพามาทำให้ไทม์เป็นคนคลายปมนี้ขึ้นมาแล้วไทม์ก็เป็นคนกระตุ้นให้เห็น ถึงความเป็นตัวเองรักในตัวเองแล้วทำให้ฮานะกลับไปรักในตัวเองอีกครั้งรู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่โอเครู้สึกว่าหลังจากเหตุการณ์นี้ฮานะก็น่าจะคิดได้แหละเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้สำเร็จในความที่เขาต้องการแต่เขาก็น่าจะเข้าใจว่าสุดท้ายเขาต้องกลับไปรักตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ย อืม แถมว่าเรื่องตรงนี้ก็วางออกมาได้ดีอีกอย่างหนึ่งต้องชมคือน้องจูนจูนที่เล่นเป็นฮานะคือโอ้ไม่คิดว่าเขาจะเล่นบทอะไรแบบนี้ได้ซึ่งมันเป็นบทที่ค่อนข้างลึกแล้วมันก็มีปมเยอะแล้วก็มาเป็นตัวการสวิชอารมณ์อะจาก อี พี ก่อนๆที่เราจะเห็นคือเขาจะมีความนุ่มนวลนุ่มนิ่มเนาะแต่พอ อี พี นี้เขาสวิชเป็นอีกแบบหนึ่งเลยซึ่งเขาทำมาได้ดีมากแล้วก็ทำให้เราแบบโหเชื่อมากว่าคนนี้น่าสงสารมากมันมีปมมากแทนที่จะเกลียดเขาจะโกรธเขาอะมันเป็นความสงสารแทนอะ คือมันทำให้ตัวละครที่ดูเหมือนกับว่าทำร้ายกอหญ้าจะเป็นตัวละครที่คนดูต้องเกลียดอะแต่เรากลับรู้สึกไปพร้อมๆกับตัวไทม์อะ ไทม์ที่เป็นคนหุนหันพลันแล่นเป็นคนที่โกรธแทนกอหญ้าทุกอย่างอะแต่เขากลับรู้สึกว่าเขารู้สึกผิดต่อตัวฮานะแทนอะเพราะว่าสิ่งที่ฮานะเขาแสดงออกมามันปกติมันจริงๆเป็นเราแล้วเพราะว่าเราเป็นไทม์อะมันคงต้องสะอึกบ้างอะมันเหมือนเราไปสร้างปมให้กับคนหนึ่งทั้งชีวิตเขาเสียไปอะแล้วเราวันนี้เราก็ต้องแบบรู้สึกผิดกับเขาอะแล้วรู้สึกว่าจูนเขาเล่นออกมาได้ดีมากแล้วก็ถ่ายทอดอารมณ์มาได้ดีมากให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้โกรธเขาเลยแต่เรารู้สึกเราสงสารเขาอะ เออตรงนี้น้องเล่นเก่งมากต้องชมเลยนะฮะคือรู้สึกว่าโอ้โหเล่นดีจริงๆแล้วอีกฉากหนึ่งที่ดีก็คือกอย่ากอย่าคือตะวันตะวันในตอนที่แบบว่าถูกใบแดงอีกรอบนึงแล้วถูกแบบเพื่อนๆแกล้งรู้สึกว่า โห energy เขาไม่ drop เลยแล้วเขาแบบเขาเล่นได้แบบ น่าสงสารมากอะรู้สึกสงสารกอย่ามากจนแบบเมื่อกี้แบบน้ำตาปริ่มไปเลยตอนที่แบบเขาเรียกร้องแบบ ความแบบทำไมถึงต้องทำแบบนี้เขาไม่ยอมแพ้หรอกเขาจะไปต่อให้ได้อย่างเงี้ยรู้สึกแบบโหตรงนั้นคือแบบน้องตะวันเล่นดีมากอะเล่นแบบเล่นถึงอะในบทที่ต้องใช้อารมณ์ต่างๆ dramatic เนี่ยแล้วตะวันเล่นเก็บครบหมดเลยแล้วเล่นดีมากๆ อืม พอพูดถึงตัวไทม์ ไทม์ อี พี นี้เนี่ยเราเห็นความเป็นพระเอกที่ชัดขึ้นเนาะเราเห็นความน่ารักของตัวไทม์มากขึ้นเราเห็นอะไรหลายๆอย่างที่มันมีความเป็นพระเอกนุ่มนิ่มน่ารักเวลาเขาทำอะไรกับกอย่าไปดูเป็นความสัมพันธ์ที่ดูนุ่มนวลแล้วก็ในในช่วงของการเปิดเรื่องที่เขารู้สึกว่าเออเขาไม่โอเคกับกอย่าที่เป็นแบบนี้ก็เป็นลุคของพระเอกแหละจริงๆเป็นคนทั่วไปก็คงจะเข้าใจผิดแหละและยิ่งเป็นตัวพระเอกอย่างไทม์เขาก็มีความหุนหันพลันแล่นอยู่แล้วเขาก็จะเข้าใจผิดกันง่ายมากๆกับเรื่องที่กอย่าทำมาอย่างเงี้ยแต่ชอบตอนที่เขาอะ บทที่เขาเข้ากับฮานะก็คือบทที่เขาเข้ากับน้องจูนรู้สึกว่าเขาเล่นออกมาได้ดีมากๆเขารู้สึกว่าเขา เขาเขามีสายตาที่เหมือนสั่นเครือหรือแบบรู้สึกว่าเขารู้สึกผิดต่อคนตรงหน้ามากๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออแบบไบรท์ถ่ายทอดอารมณ์ตรงนี้ออกมาได้ดีเลยแล้วรู้สึกว่าทำให้เรารู้สึกว่าเราชอบในตัวละครของไทม์ขึ้นไปอีกแล้วรู้สึกว่ารักในมุมของพระเอกตัวเนี้ยเข้าไปอีกอะไรเงี้ยเออมันมีทั้งมุมน่ารักมุมจริงจังอะไรเงี้ยเขามีความเขาเป็นคนดีอ่ะเออคนดีที่ถูกกรอบสังคมตีตีมาให้เขากลายเป็นคนแบบนี้ในก่อนหน้านี้อะไรเงี้ย อืมมันก็ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยเราหลงรักตัวละครนี้ขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับที่ซีรีส์เวอร์ชันก่อนๆหน้านี้ทำกันมาทำให้เราเรารู้สึกหลงรักตัวพระเอกขึ้นเรื่อยๆอืม character สองคนที่น่ารักคือ เอ็ม เจ กับเอ่อตัวกวินเนาะเข้าหากันได้ดีมากแล้วก็เป็นเพื่อนที่แบบเออเข้าหาได้ตลอดแต่บทกวินเนี่ยก็คืออ่ะน้องวิน อี พี นี้ก็ได้เล่นบทแอคชั่นนะครับผมก็สมใจอยากเนาะเขาอยากจะเล่นซีรีส์แอคชั่นอยู่แล้วก็ก็ได้บทนั้นกลับมานะก็ถือว่านี่มีความแอคชั่นกรุบกริบนิดหน่อยแต่ได้เห็นออร่าของความเป็นกวินคือเราไม่เคยเห็นกวินโหมดนี้นะโหมดแบบ เราจะเห็นโหมดโหมดเจ้าชู้เนาะแต่โหมดนี้ดูแบบเป็นคุณชายและคุณชายที่แบบเก่งรอบด้านไม่พอยังเป็นคุณชายที่แบบอิทธิพลเยอะอ่ะคือทุกคนต้องเกรงกลัวนะคือเขาไม่ใช่คนธรรมดาคือรู้สึกแบบเออมันเป็นออร่าของความเป็นแบบ ความเป็นผู้นำเป็นราชสีห์ใน อี พี นี้ได้เห็นชัดมากๆอะไรเงี้ย เออไอตรงนี้ก็แบบ cool มากสุดแก๊งนี้เขาเล่นได้ cool และดูแพงหมดเลยนะชอบอืมอีกอันนึงคือ แล้วก็ตอนจบก็สุดท้าย อี พี นี้ก็ เรนกลับมานะครับผมก็จะเป็นตัวเรื่องต่อไปเนาะเพราะว่าจบเรื่องฮานะก็จะเป็นเรื่องเรนเนี่ยแหละที่คราวนี้เรนจะเข้ามาชอบกอย่าบ้างแล้วแล้วคราวนี้ กอย่าจะหวั่นไหวไหมแล้วตัว ไทม์ที่เพิ่งบอกรักกอย่าไปที่ตกลงเป็นแฟนกันเนี่ยแบบจับมือชกแล้วกันมัดมือชกว่าให้เป็นแฟนกันเนี่ยเขาจะแพ้เรนหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูกันใน อี พี หน้าต่อไป อี พี นี้อีกนิดนึงที่อยากจะพูดถึงเรื่องของการที่เรื่องใบแดงคือความรู้สึกคือ เราเห็นใบแดงที่ถูกยกเลิกไปแล้วเนาะแล้วพอกลับมาใหม่อ่ะมันเป็นความรู้สึกของความที่ ทุกมันเหมือนเป็นด้านมืดของคนน่ะที่เราบอกไปตั้งแต่ อี พี ก่อนๆว่าใบแดงมันคือเหมือนด้านมืดของคนมันเป็นตัวปลดล็อกด้านมืดของคนบางอย่าง มันทำให้รู้สึกว่าพอมีใบแดงขึ้นมาทุกคนรู้สึกทำอะไรก็ได้ที่ไม่ผิดอ่ะอันนี้มันอัดอั้นอยู่มันเก็บกดอยู่มันอยากจะระบายออกมาอยากทำออกมาความรู้สึกคือ มันทำให้เห็นว่าในสภาวะที่ไร้ ความกดดันหรือเป็นอิสระทุกๆคนพร้อมที่จะปลดปล่อยด้านมืดของตัวเองมาจะมากจะน้อยแต่ทุกคนจะมีด้านมืดเสมออย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนผู้หญิงสามคนนั้นหรือแก๊งผู้ชายที่แบบโหหนักข้อมากขนาดที่แบบตบกอหญ้าได้ทำลายกอหญ้าได้ทำร้ายผู้หญิงได้มันรู้สึกแบบมันไปถึงเกินจุดนั้นได้ใน ในจุดที่มันเหมือนกับระบบไม่มีกฎหมายไม่มีอะไรมาควบคุมอ่ะมันทำให้คนมันสามารถเป็นได้ขั้นนั้นน่ะเออมันก็มันก็พูดถึงด้านมืดของคนได้ดีเหมือนกันนะแล้วไอ้สิ่งที่ไทม์สร้างขึ้นมาก็เหมือนเป็นตัวปลดล็อกด้านมืดของคนทีนี้ที่เราอยากจะเห็นต่อไปคือด้วยความที่บทของเออเวอร์ชันเนี่ยมันค่อนข้างจริงจังเนาะเราจะเห็นว่าบทเรียนที่ไม่เกิดขึ้นจากที่ไทม์เคยทำมากับไอ้เรื่องใบแดงอ่ะมันจะเป็นยังไงต่อไปในเมื่อทุกๆคนน่ะตอนเนี้ย กลัวไม่อยากจะมีใบแดงอีกแล้วเพราะว่าไทม์สั่งอะไรเงี้ยแต่มันต้องมีคนที่เหมือนกับว่าติดใจหรือเสพติดสิ่งเนี้ยมันจะต้องอยากทำอีกแม้ตอนจบเราเห็น เอ็ม เจ เหมือนกับจะไปทำโทษไอเด็กผู้ชายสี่คนเนาะว่าเอามาแขวนน่ะแต่มันต้องเหมือนกับยิ่งพอมันไม่มีเมื่อไหร่ไอคนที่มันเสพติดสิ่งนี้มันจะต้องการหรือเปล่าแล้วไม่แน่ใจว่าเขาจะเล่นประเด็นนี้หรือเปล่านะรอดูกันต่อไปว่าจะมีหรือเปล่าเพราะว่าเขาขยี้เรื่องพวกนี้ไว้จริงจังใน อี พี ก่อนๆน่ะมันรู้สึกว่ามันก็เสียดายของนิดนึงตรงที่อยากจะให้มีอะไรแบบนี้นิดนึงตรงที่ว่ากลับมาเป็นบทเรียนให้กับตัวพระเอกเนาะว่าสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาวันนี้มันกลับมาทำร้ายคุณแล้ว ซึ่งมันอาจจะอาจจะทำให้เราเห็นแค่นี้ก็ได้มั้งอาจจะแค่เหมือนกับว่าเนี่ยมันกลับมาทำร้ายกอหญ้าไงสิ่งที่คุณเคยสร้างขึ้นมาเป็นเครื่องมือในการทำร้ายกอหญ้าใน อี พี นี้แต่เราคิดว่ามันน่าจะมีอีกนะเพราะรู้สึกว่าก่อนหน้าเนี่ยที่ไทม์ทำไว้อะมันก็ไม่ทำกับแค่กอหญ้านะมันก็ทำกับทุกๆคนไว้เนาะก่อนหน้านี้เลยก็อยากจะเห็นว่าเออว่ามันจะมีจุดไหนไหมที่ทำให้รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาเคยทำขึ้นมามันเป็นบทเรียนกลับมาหาเขาไม่มากก็น้อยเรายังไม่เคยเห็นจุดที่ตัวไทม์คิดได้อะไรแบบนั้นอะไรเงี้ยมันอาจจะเกิดแค่ตอนที่กอย่าโดนแล้วเขารู้สึกว่าเออเขาไม่อยากจะทำร้ายคนนี้อีกแล้ว อืม ซึ่งมันก็เป็น moment เดียวกับของที่ฮานาพูดมากกว่าคือทั้งเกลียดทั้งรักซึ่งมันก็เกิดขึ้นกับตอนที่ไทม์โดนกอย่าทำแล้วเหมือนว่าจะเกลียดก็เกลียดจะรักก็รักผู้หญิงคนนี้อย่างเงี้ยเป็นความรู้สึกที่คล้ายๆกันแต่มันยังไม่ใช่บทเรียนของสิ่งที่เกิดขึ้นจากใบแดงอ่ะอยากจะเห็นอะไรบางอย่างเหมือนกันว่าเขาจะขยี้จุดนี้อีกหรือเปล่าเพราะเขาเขาวางเรื่องพวกนี้เอาไว้แล้วอืมหรือเขาจะไปขยี้ในภาพใหญ่เลยตอนที่แม่มาแล้วตอนสังคมที่มันใหญ่กว่านี้ที่ไม่ใช่สังคมแค่ในโรงเรียน อืมก็อาจจะได้เห็นกันในอนาคตนะครับ โอเคก็ อี พี นี้ประมาณนี้เขาบอกรักกันแล้วนู่นนี่นั่นเนาะมีความหวานแหววเดี๋ยวทีหน้าเราคงเห็นความหวานมากขึ้นของคู่นี้นะว่าจะเป็นยังไงต่อไปคนใช้บ้านนี้ก็เริ่มเข้าข้างคุณกับเข้าข้างไทม์เลยนะที่แบบมีการแบบว่าพากอย่าเข้ามาในบ้านอะไรเงี้ย <laughs> ชอบความรวยโดยการที่แบบว่าซื้อรถสีแดงมา หกเจ็ด คันให้เลือกนะจ๊ะเพราะว่าฉันจำไม่ได้ว่ามันรถยี่ห้อไหน อ่ะโอเคครับ อี พี นี้น่ารักมากแล้วก็มีหลายจุดที่เรารู้สึกว่าเราชอบนะแล้วมันทำให้ถึงมันจะมีความเป็นการ์ตูนไปบ้างมันเคารพต้นฉบับหน่อยๆตรงที่มันเอาความเป็น comic เข้ามาบ้างแต่ก็ยังอยู่ในจุดที่รู้สึกว่าโอเคแล้วมันทำให้เรื่องมันมีความ smooth แล้วก็ลื่นไหลได้อยู่เนาะ อืมก็ถือว่าไม่ได้ติดอะไรรู้สึกว่าเรื่องในความดราม่าต่างๆมันหยิบขึ้นมาให้เราได้ดึงดูดแล้วก็สนใจไปในแต่ละ อี พี ได้อืมโอเคเดี๋ยวต้องรอดูใน อี พี หน้าต่อนะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็ติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับวันนี้แฮมไปก่อนแล้วบ๊ายบาย